โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่เกม Dragon Ball Z Kakarot New Awakening เป็น ดี แอล ซี ภาค Super Saiyan Blue กับฟรีเซอร์ จากภาคที่แล้วก็ได้เป็น Super Saiyan Blue แล้วนะ ก็ต่อไปก็จะไปสู้ฟรีเซอร์ละ ไปเราไปดูเรื่องเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม
地球に送って差し上げましょうか。
よし、そんじゃウィスさん、
ดีละคุณวิทย์
地球までよろしく頼む。
พาพวกเรากลับไปที่โลกที
ええ、
ครับ
私にしっかりと捕まってくださいね。
เกาะผมให้แน่นๆนะครับ
ちょっと待て。
รอเดี๋ยว
地球には僕も行くよ。
ฉันก็จะไปเยือนโลกด้วย
おや、
เอ๋
ビルス様も行かれますか？
ท่านบิวก็จะไปด้วยเหรอครับ
もしかして
หรือว่า
ビルス様も一緒に戦ってくれるんか？
ท่านบิวก็จะร่วมสู้ด้วยน่ะ
そんなことするわけないだろう。
ฉันไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอกนะ
僕は破壊神。
ฉันเป็นเทพแห่งการทำลายล้างนะ
どこが壊されようと構やしないよ。
ฉันไม่สนใจหรอกว่าที่โลกจะถูกทำลายล้าง
僕は地球の美味しいものを食べに行くだけさ。
ฉันแค่จะไปหาของอร่อยๆกินที่โลกเท่านั้นเอง
さっき言ったろ、
เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงล่ะ
小腹が減っている。
ว่าฉันหิวอยู่นะ
なんだ、そういうことかよ。
อะไรเล่า อย่างนั้นหรอกหรอ
それに
อีกอย่าง
本当は僕が戦うことなんて望んでないだろう。
นายก็ไม่ได้อยากให้ฉันร่วมต่อสู้ด้วยใช่ไหมล่ะ
いち対いちでフリーザと
นายน่ะ คงอยากจะสู้กับฟรีเซอร์ตัวต่อตัวสินะ
戦いたいはずだ。
へへへへ。
おい、
เฮ้ย
話はそれくらいでいいか。
คุยกันพอหรือยังน่ะ
さっさと地球に戻るぞ。
รีบกลับไปที่โลกกันได้แล้ว
早くせんとブルマたちが危ない。
ไม่งั้นเดี๋ยวพวกบูมาก็
<clears throat>
อืม
トランクスたちがフリーザを倒してしまうかもしれんぞ。
เดี๋ยวพวกทั้ง ก็ได้จัดการฟรีเซอร์ไปซะก่อน
あ、ああ、そうだな。
นั่นสินะ
それでは行きますよ。まだ地球が残っていればいいですけどね。
ถ้างั้น ไปกันเลยนะครับ ถ้าโลกยังปลอดภัยอยู่ก็ดีสินะครับ
ゲゲ、
อย่าขู่กันแบบนั้นสิ
脅かすなよ、ウシさん。
คุณวิทย์ เบจิต้า มีเป็นห่วงเมีย
はい、到着です。
เอ้า ถึงแล้วล่ะครับ
おい、この気は確かにフリーザの野郎だな。
เฮ้ นี่มันพลังจิตของเจ้าฟรีเซอร์แน่ๆ แต่ว่า
あ、
อ่ะ
確かにとんでもなく強くなってやがる。
มันแกร่งขึ้นอย่างเหลือเชื่อจริงๆ
グズグズするな、カカロット。
อย่ามูอาจอยู่นะคาคารอตรีบไปกันเร็ว
行くぞ。
わかった。そんじゃあ、オラたち行くよ。
ได้เลย งั้นพวกเราไปแล้วนะ
サンキ ューさん、
thank you นะคุณวิทย์
ビルス様。
ท่านบิว
ええ、お気をつけて。
ครับ ระวังตัวด้วยนะครับ
ウィス、
วิทย์
僕らは美味しいもんでも食べに行くぞ。
พวกเราไปหาของอร่อยกินกันเถอะ
せっかちですね。
ใจร้อนจังเลยนะครับ
ご飯の気はまだ大丈夫だが、
ยังมีพลังจิตของโกฮังอยู่
少し弱まってるみてえだ。
แต่เหมือนจะอ่อนแรงลงไปหน่อย
急いだ方が良さそうだな。
คงต้องรีบแล้วสินะ ไปเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วล่ะ น่าจะ เฮ้ย แต่อยากสู้กับไอ้พวกนี้ว่ะ ไม่เอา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  เสียเวลา
なんか嫌がんな。
มีตัวหรือเออ
さっさと片付けちまうか。
ไม่เอาไปดิลุยเลย ระหว่างทางกิกกี้มันเยอะ ไม่อยากเสียเวลาเท่าไหร่
なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
กิกกี้เยอะจังอะ
あれだ。
อยู่นั่นไง หน่อย
なんという強さ。
แก่งอะไรขนาดนี้ เจ้าฟรีเซอร์
ほっほっほっほ。この程度ですか、
มีฝีมือแค่นี้เหรอพวกแก
皆さん。
นี่ยังไม่เรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องเลยนะ
準備運動にもなりませんでしたね。孫悟空が到着するまで
กะจะเล่นสนุกสนุกจนกว่าซุนโกคูจะมาถึง
遊んでいようと思いましたが、もう
แต่ก็ดันเบื่อซะแล้วสิ
飽きてしまいました。もしかすると、
หรือว่า
私の力を知ってさっさと逃げてしまったのかもしれません。
มันจะรับรู้ถึงพลังของฉัน แล้วหนีเตลิดไปแล้วสิ
そんなこと
คุณพ่อไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก
お父さんがするものか。
貴様、孫をなめるなよ。
แก อย่ามาดูถูกซุนนะ
来ない人に期待をするようでは終わりです。
จะให้มัวรอคนที่ไม่มีทางมาต่อไปก็เท่านั้น
もうあなたたちには用はありません。
ฉันไม่มีธุระอะไรกับพวกแกแล้ว ได้เวลาฆ่าให้หมดทุกคนแล้วสินะ
くそ。
หน่อย
待て。
หยุดเดี๋ยวนี้นะ มาแล้ว
なんとか間に合った。
ฮู้มาทันฉิวเฉียด
お、お父さん、
คุณพ่อ
来てくれたんですね。
มาแล้วสินะครับ
遅いぞ、孫。
มาช้ามากเลยซุน
それにベジータ。
แล้วก็เบจิต้า
遅くなってすまねえ。
ขอโทษทีที่มาช้า
お前らは下がってろ。
พวกนายถอยไป อย่ามาเกะกะ
邪魔だ。俺のいない間によくも
ระหว่างที่ฉันไม่อยู่
やりたい放題してくれたな、
แกนี่กล้าทำอะไรตามใจชอบมากเลยนะฟรีเซอร์
フリーザ。
ようやく登場ですか。待ちくたびれましたよ、孫悟空。
มาสักทีสินะ รอจนเหงือกแห้งเลยแหละ ซุนโกคู
それに
แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาพร้อมกับเบจิต้า
ベジータさんも一緒だとは意外でしたが。
貴様、
แก
この星に何しに来やがった。
มาทำอะไรที่ดาวดวงนี้
わかっているでしょう。
ก็รู้นี่ มาล้างแค้นไง
復讐ですよ。特に孫悟空、
โดยเฉพาะแก ซุนโกคู
あなたにね。
おめえまだナメック星でやられた時んこと
นี่แกยังเจ็บแค้นที่โดนเล่นงานในดาวนาแม็กอยู่อีกเหรอ
恨んでやがったのか。
当然です。
ก็แง่นะสิ
あなたから受けた初めての敗北。
ความพ่ายแพ้ครั้งแรก ที่ได้รับจากแก
死んで地獄に落ちた時も再び蘇ってからも
ไม่ว่าตอนที่ฉันตายแล้วตกนรกไป หรือตอนที่ฉันคืนชีพขึ้นมาใหม่
忘れたことなどありませんでしたからね。
ฉันก็ยังไม่เคยลืมความเจ็บแค้นนั้นได้เลย
この恨みを晴らすため、私は帰ってきたの。
ฉันจึงกลับมาที่นี่เพื่อปลดปล่อยความแค้นนั่นไงล่ะ
これまでしたことも
และคราวนี้
激しいトレーニングを積んで。
ฉันได้ไปฝึกวิชามาอย่างหฤโหดแบบไม่เคยฝึกมาก่อน
おめえやっぱただもんじゃねえな。
แกเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆด้วย
根っからの悪人でなかったら
ถ้าแกไม่ใช่คนชั่วร้ายแบบถึงแก่น
いいライバルになれたのによ。
เราคงได้เป็นคู่แข่งที่ดีต่อกันไปแล้ว
惜しいな。
น่าเสียดายชะมัด
相変わらず
ยังพูดจาให้ฉันหงุดหงิดได้ไม่เปลี่ยนเลยนะ
私をイライラさせるような発言ですね。
ベジータ、
เบจิต้า
悪いが先にオラだけでやらしてもらえっか。
โทษทีนะ ให้ฉันลงมือก่อนได้ไหม ดูเหมือนว่าเจ้าฟรีเซอร์จะคิดเหมือนกับ
どうやらフリーザのやつも同じ気持ちらしい。
เหมือนกับฉันซะด้วย
うん。
いいだろう。
ก็ได้
だが、
แต่ถ้ามัวยืดยาด
もたもたしているようなら、
ฉันจะลงมือนะ
俺がやるぞ。
サンキュー、ベジータ。
Thank you นะ เบจิต้า
おめえがオラをどんだけ恨んでるかは知んねえけど、
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกเครียดแค้นฉันแค่ไหน
地球はやらせねえ。
แต่ฉันไม่ยอมให้แกมาทำลายโลกหรอก
今の私にとって
ฉันในตอนนี้น่ะ
地球など些細なことです。
เรื่องที่จะลงมือกับโลกนี้มันก็แค่เรื่องเล็กๆ
あなたに復讐できれば。
แค่ได้แก้แค้นแก ฉันพอใจแล้ว
さあ、
เอาละ
このフリーザ様の
จงตัวสั่นไปกับพลังใหม่ล่าสุดของท่านฟรีเซอร์คนนี้
新たな力におののくがいい。
พลังใหม่อะไรหรอฟรีเซอร์
スーパーサイヤ人にならないのです。
ไม่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าหรอ
今じゃそこまでなんなくてもいいんだよ。
ไม่ถึงขั้นต้องแปลงร่างหรอกนะ อุ้ยหลบได้
おお、自信がおありのようですね。
โอ้มั่นใจซะเหลือเกินนะ
まあな。
ก็นะ ก็ ถ้าตามที่พูดก็ยังไม่แปลงละกัน อุ้ย มา
どうした？そんなもんか？
เป็นอะไรไปฝีมือมีแค่นี้หรอ
そんな簡単に終わらせて面白くないでしょう。
このまま終わらせていいんか、フリーザ。
อุ้ย
昇進の体、
โอ้ย เกือบโดนละ
尺に触りますね。
ทำเป็นเหลืองไม่ได้หงุดหงิดชะมัดเลย อุ้ย
意外でしたね。
ไม่คิดมาก่อนเลยนะ
ここまで腕を上げていると
ว่าจะรับฝีมือมาได้ถึงขนาดนี้
想像していませんでした。
おめえがトレーニングしてたみてえに、オラだって修行してたんだ。
ฉันเองก็ฝึกวิชามาตลอด เหมือนกับที่แกฝึกหนักนั่นแหละ
なるほど。
งั้นเหรอ
あなたも随分と強くなっているようですね。
ดูเหมือนว่าแกจะแกร่งขึ้นมากเลยนะ
おめえだってあん時に比べて
แกก็เหมือนกัน เทียบกับตอนนั้นแล้ว
かなり強くなってんじゃねえか。
แกร่งขึ้นมากเลยนี่
よかったですよ。
ดีแล้วที่มันฝึกเอาไว้น่ะ
訓練をしておいてね。
なんか隠してんの？
แกปิดบังอะไรอยู่ใช่ไหม
よくわかりましたね。
รู้ดีนี่นะ
念のため、さらなる進化に挑戦しておいて正解でした。
คิดถูกจริงๆ ที่ฝึกวิวัฒนาการไว้อีกขั้นหนึ่ง
もってつけねえで早く見せてみろよ。
จะวางท่าไปถึงเมื่อไหร่ รีบๆแสดงให้เห็นสิ
いいでしょう。
ก็ได้
それではお見せしましょう。
ถ้างั้นจะเผยโฉมเลยก็ได้
私の
นี่คือวิวัฒนาการใหม่ของฉัน
新たなる進化を。
なんてやつ。
มันตัวอะไรกันเนี่ย
す、すげえ。
สุดยอด
なんて来た。
พลังอะไรกันเนี่ย เชี่ยโกลเด้นฟรีเซอร์
ほっほっほっほ。
ฉันตั้งใจเลือกสีทองเพื่อให้ดูออกง่าย
わかりやすく金色にしてみましたが、
หรือมันธรรมดาไปนะ
単純すぎましたかね。安っぽいネーミングですが、
ชื่ออาจจะไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่แต่เรียกฉันว่า Golden Freezer กันแล้วกัน
ゴールデンフリーザとでも言いましょうか。でも、
แต่ดูเหมือนจะรู้อยู่แล้วสินะ
ただ色が変わっただけではないのは分かっているようですね。
ว่าได้ ว่าไม่ได้มีผลแค่สีที่เปลี่ยนไป
ああ、
ใช่
ワクワクするけど、
ฉันก็แอบลุ้นอยู่นะ แต่ไม่นึกเลยว่าจะถึงขนาดนี้
ここまでとは思わなかった。ちょっとドキドキもすんな。
ชักตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ
へえ、
อืมเจ้าฟรีเซอร์
フリーザのやつかなり力をつけたようじゃないか。たかが復讐のためによくも努力したもんだ。
เพิ่มพลังขึ้นมากเลยนี่นะ พยายามซะเหลือเกิน เพียงเพื่อล้างแค้นเนี่ยนะ
さすがの悟空も
ต่อให้เป็นโกคู
今回はちょっとやばいんじゃないの？
คราวนี้ก็คงตกที่นั่งลำบากสินะ
フリーザさんのパワーアップは驚きましたが、
น่าตกใจจริงๆที่ฟรีเซอร์เพิ่มพลังได้ถึงขนาดนี้
悟空さんたちも決して負けていませんよ。
แต่พวกคุณโกคูก็ไม่มีทางแพ้หรอกนะครับ
よーし、
ดีละ
オラだってパワーアップした力見せてやる。
ฉันเองก็จะแสดงพลังที่เพิ่มขึ้นให้ดูเป็นขวัญตา
交代だ。
เปลี่ยนตัว
え？
ฮะ
時間だ。
หมดเวลาแล้วเปลี่ยนตัวได้แล้ว
変われ、カカロット。
คาคารอต
そ、そん
อะ อะไรกันน่ะ
な、これからが面白いっちゅうのに。
นี่เพิ่งเริ่มสนุกแท้ๆเลยนะ
うるさい。
เดี๋ยวหูนะ
ここまでチンタやってる貴様が悪い。
แกผิดเองที่มัวยืดยาดจนถึงป่านนี้
次は俺の番だ。
ต่อไป ตาฉันแล้ว
んだよ。
อะไรเล่า ชะ
何？
ว่าไงนะ
次はベジータさんがお相手です。
คราวนี้เบจิต้าจะมาสู้กับฉันเหรอ
あなたが私に勝てるわけないでしょう。
แกไม่มีทางเอาชนะฉันได้อยู่แล้ว เออ เออ
そんな、
ไม่จริง
まさか。
อย่าบอกนะว่า
そうか、
งั้นเหรอ
貴様は知らなかったが、
แกไม่รู้สินะ ว่าฉันก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานได้เหมือนกัน
俺様もなれるんだよ。伝説のスーパーサイヤ人に。さらに、
แล้วก็
それを超える存在にな。
เป็นร่างที่เหนือชั้นกว่านั้นด้วย
さあ、続きをやろうぜ、
เอา เล่นต่อกันเลยสิ
フリーザ様よ。
ท่านฟรีเซอร์เอ๋ย
本当に貴様に勝てないかどうか、
ลองดูสิว่าฉันจะชนะแกไม่ได้จริงหรือเปล่า
試してみやがれ。
少々驚きました。
แอบตกใจนิดหน่อย แต่ก็
私があなたより上にいることは変わらない。思い知らせてあげますよ。
ฉันก็ยังเหนือกว่าแก เดี๋ยวแกจะได้รู้ซึ้ง
宇宙の帝王たる、
ถึงพลังที่แท้จริงของท่านฟรีเซอร์
このフリーザの真の力を。
จักรพรรดิแห่ง แห่งจักรวาลคนนี้ อะไรอ่ะ จักรพรรดิแห่งจักรวาลอะไรวะ
俺様はあいつみたいに甘くはないぞ。
ฉันจะไม่ใจอ่อนเหมือนเจ้านั่นหรอกนะ เตรียมใจตายไว้ได้เลย
ベジータのくせに偉そうな口を。
อะไรวะนี่ นี่ละกัน ชาร์จแบบเต็มที่ ทำไมไฟทำไม Final Flash เหมือนไม่ค่อยแรงเลย ไม่ปล่อยให้หนีหรอก ก็ไม่จำเป็นต้องหนีอยู่แล้ว
粉々にして差し上げますよ。
นี่ไง อ้าว โดนอะไรวะนะ
こっ
โอ้
みじんにしてあげましょう。
อุ้ย ทำเล่นไปฟรีเซอร์มันก็เก่งเหมือนกันเนี่ย
意外でした。あなたがここまで強くなっていたとはね。
ไม่คิดเลยว่าแกแกจะแกร่งได้ถึงขนาดนี้
俺を見るとすぐに死ぬ。
โอ้โอ้โอ้ มาสิฟรีเซอร์ อุ้ยเอ้ากระเด็นอีก แก แล้วข้าเพิ่งหมดไอ้นี่ไป
粉々にして差し上げますよ。
โอ้โอ้โอ้ก็ต้องหลบอย่างเดียวสินะ
こっぱみじんにしてあげましょう。
เสียดายใช่ไหม ฉันจะบดขยี้แกเอง โอ้ยเอ้ยไอ้นี่หมดช้ามาก
消え失せろ。
จงหายไปซะ เอ้าโดนซะงั้น
逃がさん。
ไม่ปล่อยหนีพ้นหรอก
本気で潰されたいようですね。
โอ้โห หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังอีก ยังอีก หมดสักทีเถอะ มันจะนานไปแล้วนะ เออ รู้ว่าไม่ปล่อยให้หนี อุ้ยตลอดนี่หมดช้ามาก เอาหมดแล้ว เป็นเวลาของเราสินะ เบจิต้า
本気で潰されたいようですね。
อุ้ย เจ็บเหมือนกันเนี่ย อุ้ยแต่เข้าโหมดไอ้นี่แล้วมันลดช้ามากเลยอะผมไปอัพมาเต็มอะ โหกำลังจะใช้ระเบิดแกลิกเลย มาสิ ง่ายมากเลยเนี่ย ต่อยให้มันแตก เตรียมใจไว้เลย
諦めろ。貴様ではこの俺は倒せん。
เอาอีกแล้ว
この私。
ベジータごときに負けるなどありえない。
เอ่อใกล้ไปวะไม่หรอก
粉々にして差し上げますよ。こっぱみじんにしてあげましょう。今から
อืม อุ้ย
フリーザ軍に戻るというなら許して差し上げますよ。
อะไรวะถ้าแกตกลงกลับเป็นสมาชิกของฟรีเซอร์ฉันจะยกโทษให้
もともと貴様に復讐したつもりはない。
ใครจะยอมทำตามคำสั่งแกเอออ่านไม่ทันมันไปไวเหลือเกิน
それは残念。本気で潰されたいようですね。本気で潰されたいようですね。
ดูท่า มันพูดเร็วมากอะ น่าทำได้แต่หนีเหรอ หมดแล้ว โอเค เรียบร้อย
そんなバカな。
อู้แต่มันมันก็เก่งเหมือนกันนะ
貴様はもう終わりだ。
แกจบชีวิตเท่านี้แหละ หนอย แกนะแก บ้าเอ้ย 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 บ้าที่สุด
貴様の時代はとっくに終わってるんだ。
ยุคสมัยของแกมันจบสิ้นไปตั้งนานแล้ว
消えやがれ。
หายหัวไปซะ
何がおかしい。
ขำอะไร
バカめ。
เจ้าโง่
時代が終わっていくのは
ที่จะจบสิ้นน่ะ คือพวกแกตั้งหากล่ะ
お前らの方だ。何？
ว่าไงนะ ปล่อยพลังลงแกนกลางโลกเหรอ เหมือนโลกจะระเบิดเลย นั่นไง โลกระเบิดจริงๆด้วย อ้าว
地球が。
โลก
面白いことするじゃない
เจ้าฟรีเซอร์เล่นอะไรน่าสนุกดีนี่
フリーザのやつ。
ทำให้โลกทั้ง
地球ごと道連れにしちゃうとはね。
ทำให้โลกทั้งโลกรวมชะตากรรมไปด้วยเหรอเนี่ย
みんなは
ทุกคน
フリーザはどうなっちまったんだ？
อยู่ไหน ฟรีเซอร์เป็นไงบ้างแล้วนะ
皆さんはご覧の通り木っ端みじんですが、
ทุกคนป่นเป็นปุ๋ยผงตามที่เห็นแหละครับ
フリーザさんは
แต่ฟรีเซอร์คงยังไม่ตาย
多分死んでいませんよ。
え？
เอ๊ะ
なんで？
ทำไมล่ะ
あいつは宇宙空間でも生きられるからな。
ก็หมอนั่นมีชีวิตในอวกาศได้ไงล่ะ
ふふん、
เข้าใจคิดเหมือนกันนะ
考えたな。
そんな、
ไม่จริง
地球がなくなったっちゅうことは、
โลกหายไปแบบนี้ก็แปลว่า
ドラゴンボールも消滅してしまったっちゅうことだろう。も、
ดราก้อนบอลก็สูญสลายไปด้วยใช่ไหม จะ
もう元には戻れねえ。
กลับเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้แล้ว
ま、そういうことになるね。
ก็ตามนั้นแหละ
ち、ちきしょ
หน่อย รู้งี้
う。オラがさっさとケリつけてりゃよかったんだ。
ฉันน่าจะจัดการมันให้ตายไปตั้งแต่แรก
じゃあ、
งั้น จะไปจัดการไหมล่ะครับ
ケリをつけますか。
え？
ฮะ
元はといえば、お前の甘さが招いたことだ。
เดิมที ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะความใจอ่อนของนายนะ
さっさとフリーザを倒しておけばいいものを、
แทนที่จะรีบโค่นเจ้าฟรีเซอร์ให้เสร็จๆไป
お前は
กลับสนุกกับการต่อสู้จนประมาท
戦いを楽しみ、油断していた。
すまねえ。
ขอโทษ
だから、
เพราะฉะนั้น
今度はそんな失敗をするなよ。
คราวหน้าอย่าพลาดซ้ำอีกนะ
フリーザをすぐにあの世へ送り返してやれ。
รีบๆส่งฟรีเซอร์กลับไปปรโลกให้ได้
今度はって、
คราวหน้าเหรอ
さっきから何のことだ？
หมายความว่าไงน่ะ
私は時間を巻き戻すことができるのです。まあ、
ผมสามารถย้อนเวลาได้นะครับ แต่ถึงจะเรียกว่าย้อนเวลาก็ถอยไปได้
巻き戻すと言ってもさんぷんまえが限界ですが。
ไกลสุดก็แค่สามนาทีก่อน
時間を巻き戻す？
ย้อนเวลาเหรอ
これから時間を巻き戻せば、
ถ้าเราย้อนเวลาไปตอนนี้ก็จะสามารถย้อนกลับไปช่วงที่
地球が破壊される直前まで戻ることができます。
เอ่อ ก่อนที่โลกจะสูญสลายได้นะครับ
そっか。
งั้นเหรอ
だから今度はフリーザを。
ก็เลยให้กลับไปเล่นงานเจ้าฟรีเซอร์สินะ
そういうことだ。
ถูกต้อง
さっさと倒せば地球は破壊されずに済む。
ถ้ารีบจัดการมัน โลกก็ไม่ต้องถูกทำลายล้างแล้ว
よかった。
ลงไปที
まだそんな手が残ってたのか。
ยังมีหนทางเหลืออยู่อีกเหรอเนี่ย
ただし、今回は特別サービスだ。
แต่นี่ เป็นบริการพิเศษสำหรับ
地球の美味しいものをなくすのは惜しいからね。
ครั้งนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าเสียดายของอร่อยที่โลกน่ะ ที่ต้องหายไปหมด
さっきも言ったが、
เมื่อกี้ก็บอกแล้วนะว่า
今度は失敗するなよ。
คราวนี้อย่าพลาดซ้ำอีกล่ะ
ああ。
ได้เลย
では、
ถ้างั้นผมจะย้อนเวลาแล้วนะครับ
時間を戻しますよ。
ตกลงนะครับ
いいですね。
うん、頼む。
เอาเลย
さあ、悟空さん、
คุณโกคู
時間は戻りましたよ。
ย้อนเวลากลับมาแล้วครับ
サンキュー、ウ ル様、
thank you นะ ท่านวิวคุณวิทย์
ウィスさん、オラ行ってくる。
ฉันไปแล้วนะ อ๋อ เราต้องเล่นเองเหรอ โอ้ไปสู้กันไกลจัง
急がねえと間に合わねえ。
ถ้าไม่รีบไปไม่ทันแน่
このままじゃ地球がぶっ壊されちまう。
ปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวโลกก็ถูกทำลายล้างอีกหรอก
間に合え。
ขอโทษที่ อะไรอะไวจัดอ่านไม่ทัน
貴様はもう終わりだ。
แกจบชีวิตเท่านี้แหละ หน่อยแก แกนะแก บ้าเอ้ย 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 บ้าที่สุด
貴様の時代はとっくに終わってるんだ。
ยุคสมัยของแกมันจบสิ้นไปตั้งนานแล้ว
消えやがれ。
หายหัวไปซะ
何がおかしい。
ขำอะไร
バカめ。
เจ้าโง่
時代が終わっているのは
ที่จะจบสิ้นน่ะ คือพวกแกตั้งหากล่ะ
お前らの方。
フリーザ。
ฟรีเซอร์
何？
อะไรนะ อะ อะไรนะ แกนะแก
フリーザ、
ฟรีเซอร์
やっぱおめえとはちゃんとケリつけとかなきゃいけねえみてえだ。これ以上の悪さはオラが許さねえ。
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องตัดสินแกให้รู้ดำรู้แดงแล้วสินะ ฉันไม่ยอมให้แกทำชั่วไปมากกว่านี้แล้ว
こいつ、
หมอนี่
俺の考えを読んだというのか。
มันรู้ว่าเราจะทำอะไรงั้นเหรอ แก
おの
แก แกนะแก
孫悟空、
ซุนโกคู
何度俺の邪魔をする。
แกเข้ามาขัดขวางฉันกี่ครั้งกี่หนแล้ว
お前は
แกจะเสนอหน้ามาอยู่เบื้องหน้าท่านฟรีเซอร์คนนี้ไม่ได้
いてはいけないんだ。
やっぱおめえは根っからの悪人
ดูเหมือนว่าแกจะเป็นคนชั่วไปถึงแก่นกลางเลยนะ พูดอะไรป่านนี้
貴様も
ถ้าฉันทำลายโลกนี้ไปพร้อมๆกับแกเลย
してやる。
อ่านผิดอีกแล้ว
オラがさせる。
ฉันไม่ปล่อยให้แกทำอย่างนั้นหรอกนะ โอ้โหแต่อ่านเล่น เล่นก่อนดีกว่า
わだ
โอ้โห โอ้โห ทะลุไปทั้งคู่เนี่ย มา เอาหน่อยฟรีเซอร์ มา ตอนแรกก็มัวแต่เล่น
覚悟しろ、フリーザ。
เตรียมใจไปได้เลยฟรีเซอร์
二度と屈辱は味わいはしませんよ。
อืม มาดิ นี่ไง อ้าว กระเด็นเองเฉย อ๋อ ฟรีเซอร์ครับ คันทับซีน
消え失せろ。
จงหายไปซะ
来こうなるこのまま終わりにしてやる。
โอ๊ย ยัง ออกมาตาม
負けてたまるか。
ก็ต้องไปใกล้หน่อยสินะ หลบ ยังไม่หมดใช่ไหม จากไอ้ลูกเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
潰されたようですね。
โอ๊ย อันนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ นั่นไง หมดจริงๆด้วย เอ้ากำลังจะพลังขึ้นเต่าเลย
貴様ごときに負けるか。
อุ้ย อือหือ เม้ม หือ ภาพ โคตรดี ทำดีจัด พลังขึ้น เต่า <laughs> ของพันนี้ อืม บ้า บ้าที่สุด อืม ไม่มันทำมาดีนะเนี่ย แต่ก็ยังแค่เป็นแค่ เอ
カカロット、
คาคารอต
貴様何を。
แกทำอะไรของแกน่ะ
わ、悪い
โทษทีโทษที
悪い。これには
คือว่ามันมีเหตุผลต้องทำน่ะ
訳があって。
どういうわけか知らんが、
เหตุผลอะไรของฉันไม่สน
俺は貴様と交代しろなどと言っていないぞ。
แต่ฉันไม่ ไม่ได้บอกให้แกเปลี่ยนตัวนะ
お父さん、
คุณพ่อ
一体何が？
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
へへ、実はさ。
คือว่า
やれやれ、
<sighs> ไม่เข้าท่าเลย
みっともない話だ。
เทพแห่งการทำลายล้าง
破壊神が星を再生するなんて。
กลับมาคืนชีพให้ดาวแบบนี้
いいじゃないですか。
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ครับ
これでまた美味しいものが食べられるんですから。それにしてもあの二人、
เท่านี้ก็จะได้กินของอร่อยๆอีก ว่าแต่ว่า
新しい力を完全にものにしたようですね。
ดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะใช้พลังใหม่อย่างเชี่ยวชาญแล้วนะครับ
これなら本当に
เท่านี้ก็อาจจะสู้กับท่านบิวได้อย่างสูสี
ビルス様と互角に戦えるようになるかも。
แต่หมายถึง
まあ、
ทั้งสองคนต้องร่วมมือกันนะครับ
二人が手を組めばの。
どうだかね。
จะไหวเหรอ
にわかには信じがたい。
ย้อนเวลางั้นเหรอ
時間の巻き戻しか。
ไม่น่าเชื่อเลย
だが、確かに奴ならできるかもしれんな。
แต่ถ้าเป็นหมอนั่น ก็อาจจะทำได้จริงๆก็ได้
でさ、今回はなんとかなったけんど、
ทีนี้ ฉันก็คิดว่าคราวนี้
俺思ったんだ。
จะพอแก้ไขปัญหาไปได้บ้างอะนะ
最初から二人で組んで戦えば、
แต่ถ้าเราสองคนร่วมมือกันตั้งแต่แรก
こんなピンチにはなんなかったかもしんねえって。
ก็อาจจะไม่ต้องตกไปที่น่าลำบากถึงขนาดนี้
ごめんだな。
ไม่เอาด้วยหรอก
俺は俺の力で勝つ。
ฉันจะชนะด้วยพลังของตัวเอง
他の力などいらん。
ไม่ต้องใช้พลังคนอื่นหรอก
はは、よかった。
<laughs> โล่งอกไปที
俺もだ。
ฉันก็เหมือนกัน
やっぱ一人で戦えてえよな。
ก็ต้อง อยากสู้คนเดียวอยู่แล้วสิ
ほんと、
เอาใจยากจริงๆเลยนะครับ
面倒なお二人ですね。
สองคนเนี้ย
帰るぞ、ウィス。
กลับมาเถอะวิทย์
まあ、
ก็นะ
それがあの二人にはちょうどいいのかもしれん。
สองคนนั้นเป็นแบบนั้นก็คงจะเหมาะเจาะดีแล้วล่ะ
かくして
และแล้ว
フリーザ軍による侵攻は
การลุกรานของกองทัพฟรีเซอร์
悟空たちの活躍によって終わった。
ก็ได้สิ้นสุดลงด้วยการรับมือของพวกโกคู
地球に再び訪れた平和。
ความสงบสุขได้กลับมาเยือนโลกอีกครั้ง
しかし
แต่ทุกวันโกคูและเวจิต้าก็ยังคงฝึกวิชาสุดโหดอย่างไม่หยุดหย่อน
今日もまた悟空とベジータは激しい修行を続けるのだった。さらなる高み、
เพื่อมุ่งที่จะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด
最強を目指して。
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
そして
และ
悟空とフリーザの宿命が
ไม่มีใครรู้ ว่าชะตากรรมระหว่างโกคูกับฟรีเซอร์
これでついえたかどうかは
จบสิ้นกันเพียงเท่านี้แล้วหรือยัง
わからない。
อ่ายินดีด้วยคุณเคลียร์การปลุกพลังขั้นใหม่ภาคหลังได้แล้ว หลังจากที่เคลียร์เนื้อเรื่อง อ่าเข้าไปทัก อ่าด็อกเตอร์บีฟจะสามารถเล่นการปลุกพลังขั้นใหม่ ตั้งแต่แรกได้ อ๋อมาเล่นได้ใหม่ มีการท้าทายเทพเหมือนการทำลายล้างบทใหม่วิวฝึกตัวละครให้แกร่งขึ้นครับอีก โอเค สามารถบังคับช้างในอนาคตได้แล้ว โอเค ก็น่าจะจบสำหรับและสำหรับ ดี แอล ซี นี้ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม จริงๆนะ Dragon Ball ก็ยังคงสนุกเหมือนเดิม ต่อให้เป็น ดี แอล ซี ภาพก็สวยเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเล่น ดี แอล ซี ต่อไปก็ต่อไปจะเป็น ดี แอล ซี อะไรก็ขอให้รับชมต่อกันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ